Optimistic ก็มองโลกในแง่ดีอ่ะแสดงว่าตอนแรกอาจจะมองโลกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่คบไปคบมาคุยไปคุยมาเนี่ยหลังๆเขาท่าทางเขาโอเคนะครับ appear ก็แล้วแต่ verb tense เนอะนะครับ appear optimistic ก็ดูเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีขึ้นมาเฉยๆเลยอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะนะครับได้นะ linking verb เนอะตามด้วย adjective ติดๆอีกนี่ไง adjective ไง stay อะไรก็ว่าไป stay calm นะครับ stay focus focus ก็ได้นี่ไงก็ขอให้มี ed แล้วกันนะ keep กับ keep silent เข้าก่อนบอกไปแล้วใช่ไหม ไอ้ keep เนี่ยระวังนิดนะมันเป็นกลุ่มคำกริยาที่ใช่เป็น linking verb มันตามใน adjective แน่ๆแล้วแต่มันเป็นกลุ่มคำกริยาที่บังเอิญตามด้วย gerund ได้ด้วยนะไอ้พวก keep going keep walking อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวที่จะเล่าให้ฟังนะครับ keep walking อะไรที่เราได้ยินบ่อยๆนะที่กลายเป็นโฆษณาแอลกอฮอล์ไปอ่ะเป็นอย่างนั้นหายเลยนะ keep doing something นะครับ
พวกนี้ทำให้เรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple